เออวันนี้ลูกเกมเป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้หลังจากหายไปเจ็ดเดือนก็ ยังมีเกรงบ้างแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ วันนี้ก็ ยังรูปเกมออกมาไม่ดีเท่าที่ควร
อ่าแล้วห่างห่างจากสนามมาเจ็ดเดือนนี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้ติดทีมชาติ ครับผมเพราะว่าแบบ ก็ไม่เคยได้สัมผัสอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ค่ะช่วยฝากกำลังใจให้แฟนๆช่วยเชียร์เราด้วยค่ะ
ก็ฝากกำลังใจแล้วก็ ขอกำลังใจจากทางบ้านนะคะ ช่วยเชียร์ทีมชาติไทยนะคะ ในศึกธีรมานคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมกันตภณ หวังเจริญนะครับผมก็วันนี้เราเจอคู่ต่อสู้จากประเทศฟินแลนด์นะครับ ก็เราชนะไปได้สองต่อศูนย์เกมเลยก็ เขาก็เล่นได้ดีครับ แล้วก็แต่เราก็ ถามว่าเราก็อาจจะ ไม่ได้ชินสนามมากบางทีอาจจะมีตีเสียไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็สามารถชนะมาได้ครับพอพูดถึงการที่เรากลับไปจากโอลิมปิกเราก็ได้มีการเตรียมการฝึกซ้อมมากขึ้นนะครับผมก็ เราก็จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับ ก็สำหรับวันพรุ่งนี้ที่เจอประเทศจีนก็เรายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำการแข่งขันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากแฟนๆกีฬาแบดมินตันทุกคนครับก็มาเชียร์กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ